ไหนใครอยากตัดหนังหน้าท้องแต่อยู่ต่างประเทศไม่มีเวลาจะทำยังไงดีสำหรับใครนะคะที่เป็นคุณแม่หลังคลอดและมีปัญหาหน้าท้องแบบนี้ แต่ระยะเวลาในการพักเนี่ยไม่พอ หรือมาประเทศไทยทั้งทีก็อยากพักแบบชิลๆที่แบบไม่ต้องนอนติดเตียง ถ้ามาที่ qprime ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพราะมีโปรแกรม Perfect Stand ที่จะช่วยให้แผลแข็งแรงไร้สาย drain เพิ่มโอกาสการใช้ชีวิตให้ดีขึ้น
ก็คือรู้สึกแล้วว่าการผ่าตัดเนี่ยจะต้องมีบ้างแหละที่เราจะต้องพักร่างกายบ้าง
ใช่ใช่ ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างคะพอมาแบบทำจริงแล้วมันเป็นน่ากลัวเหมือนที่เราคิดไหม
ไม่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดมีช่วงแรกๆ7 วันหวัด
ที่เรารู้สึกใช่ไหมว่าแบบปวดหลัง
หลังจาก7 วันแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็คือหาคนดูแล
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยนะเพราะกะแล้วว่าฉันจะไม่ลุกจากเตียงใช่ไหม่
ใช
แต่สรุปลุกได้ไหมคะจากเตียง
ได้ไปเดินพระรามเก้าได้
อ่า
ใช่
คุณหมออมมี่แกก็ professional นะฝีมือดีก็มั่นใจได้นะ
ค่ะ เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าเคสเนี่ยชิลจริง ใครที่อยากมีหน้าท้องใหม่พร้อมความชิลแบบนี้นะคะ รีบปรึกษาเบื้องต้นกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ